สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปกิน โซบะกันค่ะ ร้านก็อยู่ลาดพร้าวในซอยนะคะเดินตามมาที่นั่นเลยค่ะที่เลย ริสโตโซบะ Soba Q Soba Q ไปกันเลย
เมื่อมาถึงร้านนี้ Apinya ก็ไม่รอช้าค่ะ สั่งเมนูออเดอร์เป็นเมนู recommend ของทางร้านนั่นเองค่ะ เมนูนี้มีชื่อว่า ume cheese นั่นเองค่ะ หรือว่าชีสบ๊วยนะคะ เมนูนี้เอาสาหร่ายมาห่อแล้วก็ทานจะได้รับความแบบกรึบกับรสชาติของสาหร่ายใช่ไหมคะ ห่อกับชีส ชีสจะบอกว่ากลมกล่อมมากๆเลย แล้วก็ได้รสชาติของบ๊วยนิดๆ หวานๆ กลมกล่อม เปรี้ยวๆนิดหน่อยนะคะ อยากจะบอกว่าอร่อยจริงๆเลยค่ะ กลมกล่อมมากๆ กินแล้ว Apinya อยากจะบอกว่าว้าวมากๆเลย แล้วก็ติดใจมากๆเลยค่ะ ที่นี่มีเมนูเยอะแยะมากมายให้เลือกทานกันเลยนะคะ แต่ว่าจุดหลักๆของร้านนี้ก็จะเป็นร้านโซบะนั่นเองค่ะ ร้านนี้เป็นร้านโซบะที่ขึ้นชื่อของคนญี่ปุ่นค่ะ ไม่มีใครที่ไม่รู้จักร้านนี้ค่ะ เมื่อ search หาใน Google นะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านโซบะที่อร่อยต้นๆของในโซนกรุงเทพหรือว่าในโซนสุขุมวิทนั่นเองค่ะ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่สุขุมวิท สี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ เรื่องร้านอร่อยๆ สไตล์ญี่ปุ่นไว้ใจ Apinya ได้เลยค่ะ Apinya มักจะหาร้านอร่อยๆกินในช่วงคืนวันเสาร์วันอาทิตย์ค่ะ เมนูนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับเกี๊ยวซ่ารากบัวนั่นเองนะคะ จะเป็นเมนูแบบสไตล์แบบญี่ปุ่น ทานคู่กับเกลือใส่เกลือลงไปนิดๆ แล้วก็ pepper ลงไปนิดๆค่ะ อยากจะบอกว่าอร่อยแล้วก็ว้าวมากๆเช่นเดียวกันอีกเมนูนึงเลยค่ะ แต่กัดไปก็ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นทอด อยากจะบอกว่าร้อนนิดนึงค่ะ แต่ความอร่อยเกินร้อยมากๆเลยค่ะ Apinya ก็กินอย่างเดียวเลยค่ะ ความกิน การได้กินของอร่อยๆก็คือความสุขมากๆของ Apinya นะคะ ไม่ต้องถามเรื่องของน้ำหนักค่ะ ช่วงนี้น้ำหนักขึ้นเยอะมาก และนี่ก็เป็น signature ของทางร้านนั่นเองค่ะ ก็คือโซบะนั่นเอง วันนี้เราสั่งโซบะมาสองแบบค่ะ อันนี้เรียกว่า tomato โซบะค่ะ ก็จะมีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ต้นหอมใบโอบะ แล้วก็สาหร่ายค่ะ แล้วก็มีน้ำซอสนะคะ ซอสโซบะ Apinya อยากจะบอกว่าเมนูนี้ทานแล้วติดใจแล้วก็สดชื่นมากๆเลยค่ะ ส่วนเมนูนี้เป็นเทมปุระโซบะนั่นเองค่ะ การทานโซบะเป็นการทานโซบะที่เพื่อสุขภาพนะคะ โซบะจะช่วยในเรื่องของสุขภาพให้สุขภาพเราดีนั่นเองค่ะ จะไม่มีมันนะคะ ดีต่อสุขภาพค่ะ และนี่ค่ะ Apinya กินแล้วฟินมากๆ Apinya ชอบทานโซบะนะคะ แล้วก็อาหารญี่ปุ่น Apinya ก็ชอบมากๆเลยค่ะ กุ้งของที่นี่อยากจะบอกว่าตัวโตมากๆเลยค่ะ เมื่อกัดไปนะคะ ก็จะได้รับความแบบหนึบหนับหนึบหนับ อร่อยมากๆเลยจริงๆค่ะ แค่ดูหน้า Apinya ก็รู้แล้วค่ะว่ามันฟินมากๆเลยร้านนี้นะคะ ก็จะอยู่ในซอยสุขุมวิท สี่สิบเอ็ด เป็นร้านลับๆนะคะ แต่ว่าชื่อเสียงของที่นี่ไม่ลับกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าร้านนี้มีชื่อเสียงมากๆ แล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ วันนี้ Apinya ก็จะขอตัวทุกคนไปกินก่อนนะคะ เพราะว่าการกินเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลาสร้างความสุขในการกินของ Apinya ค่ะกินไปก็ฟินไปค่ะ Apinya ชอบการลองเมนูอาหารญี่ปุ่นหลายๆแบบค่ะ อยากจะบอกคำเดียวเลยว่า เมชาโออิชิ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Apinya ด้วยนะคะ